แซ่บสะเด่า วุ้นเส้นวิริฒิพา สลัดผ้านุ่งทูพีซโชว์หุ่นหวิวสะท้านสระยืนหนึ่งในเรื่องความขาวออร่ากระจาย คนหนึ่งของวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงสาววุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์นะคะ และทุกครั้งในยามที่เธอสลัดผ้าออกมานุ่งน้อยห่มน้อยที่ไร ก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยสักครั้งเดียวค่ะ ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามความซี้ดชวนซี้ดใจของสาวเจ้าอยู่เรื่อยๆแล้วนั้น ก็จะเห็นว่าสาววุ้นเส้นเป็นคนที่เวลาอยู่ในชุดว่ายน้ำตัวน้อย หรือใส่บิกินี่ตัวจิ๋วแล้วนั้น เธอจะดูเซ็กซี่หนักมาก ล่าสุดหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลายล็อกแล้วนั้น ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เจ้าตัวจะออกมาอวดความแซ่บสะเดาเขย่าภาคพื้นทะเลสักหน่อย ด้วยการจัดทริปเช็คอินศรีพันวาภูเก็ต ซึ่งงานนี้สาววุ้นเส้นก็ได้อวดลุคเผ็ดเปรี้ยว ชวนเข็ดฟัน ตอกย้ำทั้งความขาวในชุดทูพีซน้อยชิ้น สุดแจ่มจรัสหลากหลายชุด พร้อมโพสท่ายืนแชะภาพในมุมย้อนแสง เผยให้เห็นหุ่นเป๊ะปัง อวดส่วนเว้าส่วนโค้งให้เห็นแบบเต็มตา งานนี้บอกได้เลยว่า แซ่บสะท้านใจมากจ้ะ กับความเซ็กซี่ยั่วยวนของสาววุ้นเส้น จนชาวเน็ตอดใจไม่ไหว เข้ามากดไลค์รัวๆเลยทีเดียว